หน่วยที่สอง ความรู้และทักษะพื้นฐานเกี่ยวกับวัสดุและเครื่องมือช่าง วัสดุและการใช้ประโยชน์ นักเรียนคิดว่าผู้ผลิตเลือกใช้วัสดุแตกต่างกันเพราะอะไร วัสดุมีหลายประเภท แต่ละประเภทมีสมบัติบางประการที่เหมือนและแตกต่างกัน เช่น ความเหนียว สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน การนำไฟฟ้า การเลือกวัสดุมาใช้งาน หรือสร้างสิ่งของเครื่องใช้ ต้องพิจารณาคุณสมบัติของวัสดุให้เหมาะสมกับการใช้งาน และเลือกใช้เครื่องมือช่างให้เหมาะสมกับประเภทของวัสดุ การใช้งานควรคำนึงถึงความปลอดภัยด้วย วัสดุที่นำมาใช้ประโยชน์นั้น มีทั้งที่ทำจากธรรมชาติ และวัสดุสังเคราะห์ วัสดุธรรมชาติได้จากสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติทั้งจากสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต เช่น ไม้ ยาง ดิน ขนสัตว์ หนังสัตว์ หิน กรวด ทราย เป็นต้น วัสดุสังเคราะห์ เกิดจากกระบวนการทางเคมี เช่น พลาสติก โฟม ยางสังเคราะห์ เส้นใยสังเคราะห์ กระเบื้องยาง เป็นต้น ไม้ คุณสมบัติ เป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง ทนทาน น้ำหนักมาก ผิวเรียบ ตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์ สามารถนำมาทำของเล่น ของใช้ต่างๆได้ เช่น โต๊ะ ตู้ เตียง ไม้โยก บ้านทรงไทย กระดาษ คุณสมบัติทำมาจากไม้ ผ่านกระบวนการย่อยทางเคมี ทำให้เส้นใยของเนื้อไม้กลายเป็นเยื่อกระดาษและนำมารีดเป็นแผ่น ตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์ สมบัติของกระดาษ มีความเหนียวไม่มาก น้ำหนักเบา น้ำซึมผ่านได้ ฉีกขาดง่าย นำมาทำสิ่งของต่างๆได้ เช่น สมุด หนังสือ ซองจดหมาย ผ้า คุณสมบัติได้มาจากเส้นใยของพืชและสัตว์บางชนิด เช่น ผ้าฝ้าย ได้มาจากต้นฝ้าย ผ้าไหม ได้มาจากเส้นใยของหนอนไหม ตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์ สมบัติของผ้ามีความอ่อนนุ่ม น้ำหนักเบา น้ำซึมผ่านได้ง่าย มีความเหนียว ไม่นำความร้อน สามารถตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าหรือของใช้ได้ เช่น ถุงมือกันความร้อน พรมเช็ดเท้า ดิน คุณสมบัติ เป็นวัสดุที่มีความเหนียว ตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์ นำมาทำเครื่องปั้นดินเผา เช่น กระถางต้นไม้ ถ้วย ชาม สามารถทำอิฐเพื่อใช้ก่อสร้างบ้านได้ โลหะ มีคุณสมบัติ ความแข็งแรงทนทาน น้ำหนักมาก นำความร้อนและไฟฟ้าได้ดี การนำไปใช้ประโยชน์ นำมาหลอมและตีให้ขึ้นรูปทรงต่างๆได้ตามต้องการ นำมาทำเครื่องใช้ต่างๆ และเครื่องมือต่างๆได้ เช่น หม้อ กระทะ กุญแจ ประแจ ยาง ได้มาจากน้ำยางจากต้นยางพารา ผ่านกระบวนการทางเคมี และนำไปรีดเป็นแผ่น สมบัติของยางมีความเหนียว ยืดหยุ่นสูง น้ำซึมผ่านได้ยาก ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้า เหมาะกับการนำมาทำของเล่นสำหรับเด็ก และของใช้ที่ต้องการความยืดหยุ่น เช่น ลูกโป่ง ยางรถยนต์ พลาสติก เป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น สังเคราะห์จากการนำน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ มาผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน จนได้พลาสติกชนิดต่างๆ สมบัติของพลาสติก มีน้ำหนักเบา เหนียว น้ำซึมผ่านได้ยาก ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้า สามารถทำเครื่องใช้เช่น ทำกะละมัง กระติกน้ำ ของเล่นเด็ก แก้ว เป็นวัสดุที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นจากทราย มีความแข็งแรง ทนทานต่อการขูดขีด ทนความร้อน ไม่นำไฟฟ้า ไม่มีความยืดหยุ่น แตกหักง่ายเมื่อมีแรงกระแทก ไม่เหมาะในการนำมาทำของเล่นสำหรับเด็ก สามารถทำเครื่องใช้เช่น นำมาทำหลอดไฟ ขวดโหล แก้ว กระจก สมบัติของวัสดุ การนำความร้อน คือการถ่ายโอนความร้อนผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็ง จากตำแหน่งที่มีอุณหภูมิสูง ไปสู่ตำแหน่งที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า โดยวัสดุตัวกลางไม่ได้เคลื่อนที่ ตัวนำความร้อนเช่น เงิน ทองแดง ทองเหลือง อลูมิเนียม เหล็ก ไม่นำความร้อนเช่น ผ้า ยาง พลาสติก ไม้ กระเบื้อง ความยืดหยุ่น ลักษณะวัสดุนั้นเมื่อได้รับแรงกระทำ รูปร่างหรือขนาดของวัสดุจะเปลี่ยนไป และเมื่อหยุดออกแรงกระทำ วัสดุนั้นสามารถคืนสู่รูปร่างและขนาดเดิมได้ การนำไฟฟ้า คือสมบัติที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าสามารถถ่ายโอนผ่านวัสดุชนิดนั้นได้ วัสดุต่างชนิดกันมีสมบัติการนำไฟฟ้าแตกต่างกัน ตัวนำไฟฟ้าเป็นวัสดุที่เป็นโลหะต่างๆ เช่น เงิน ทองแดง อลูมิเนียม ส่วนฉนวนไฟฟ้า คือวัสดุที่ไม่ใช่โลหะ เช่น ไม้ ยาง พลาสติก แก้ว ความแข็งของวัสดุ คือความทนทานต่อการตัดและขูดขีด วัสดุที่มีความแข็งมาก จะสามารถทนทานต่อการขีดข่วนได้มาก และเมื่อถูกขีดข่วนจะไม่เกิดรอยบนวัตถุ ความหนาแน่น เป็นสมบัติประการหนึ่งของวัตถุ ซึ่งทำให้วัตถุแต่ละชนิดที่มีขนาดเท่ากัน มีมวลต่างกัน เพราะเนื้อของสารมีความหนาแน่นไม่เท่ากัน ความเหนียว คือความสามารถในการรับน้ำหนักของวัตถุ พิจารณาจากการดึงยืดให้เป็นเส้น หรือการตีแผ่ให้เป็นแผ่นบางได้ วัสดุมีหลายประเภท แต่ละประเภทมีสมบัติบางประการที่เหมือนกัน และบางประการที่แตกต่างกัน ดังนั้นการเลือกวัสดุต้องพิจารณาสมบัติของวัสดุให้เหมาะสมกับการใช้งาน การเลือกใช้วัสดุ ยาง ลักษณะมีความยืดหยุ่นสูง ประโยชน์คือนำมาทำของเล่นยางรัดของยางรถยนต์ โลหะ เช่นเหล็ก เหล็กกล้า มีความแข็งแรงทนทาน รีดเป็นเส้น ตีเป็นแผ่นได้ ใช้ทำวัสดุก่อสร้าง อุปกรณ์และเครื่องมือช่าง ใช้ทำมีด เส้นลวด มุ้งลวด ส่วนโลหะ เช่นอลูมิเนียม นำความร้อนได้ดี ใช้ทำภาชนะหุงต้ม เช่น กระทะ หม้อ โลหะ เช่นทองแดง นำไฟฟ้าได้ดี ใช้ทำอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น สายไฟ ดินเหนียว มีความเหนียว ใช้ปั้นภาชนะต่างๆ เช่น โอ่ง กระถาง ถ้วยชาม พลาสติก ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้า จึงใช้ทำหูหม้อ หูกระทะ ด้ามทัพพี ใช้ทำส่วนประกอบของเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น ใช้หุ้มสายไฟ สวิตช์ไฟ ไม้ มีความแข็งแรงมาก น้ำหนักมาก ไม่ทนต่อความชื้นเกิดเชื้อราได้ง่าย ทำความสะอาดยาก มักใช้งานภายในอาคาร พลาสติก มีความแข็งแรงปานกลาง น้ำหนักเบา ทนต่อสภาพอากาศ แต่ถ้าโดนแสงแดดเป็นเวลานานทำให้แตกเปราะง่าย ทำความสะอาดง่าย ใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร สะดวกในการเคลื่อนย้ายและจัดเก็บ โลหะ มีความแข็งแรงมาก หนักมาก ทนต่อสภาพอากาศ ทั้งความชื้นและแสงแดด ทำความสะอาดง่าย ใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร